วันนี้ที่รอคอยสาวตามหาพ่อเกือบ สามสิบ ปีเห็นแวบแรกรู้เลยว่าลูกถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต หอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา
วันนี้ที่รอคอยสาวตามหาพ่อเกือบ สามสิบ ปีเห็นแวบแรกรู้เลยว่าลูกถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายเผยพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่สาม ขวบ กลายเป็นความซาบซึ้งประทับใจภายหลังความพลัดพรากสาวสู้อุตสาห์ตามหาพ่อบังเกิดเกล้ามาเกือบ สามสิบ ปีวันนี้ประสบความสำเร็จพร้อมน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกสิบหก สมาชิก TikTok เอ็น ยู ไอ เอ็ม ไอ เอ็น ไอ เค ยู เอ็น จี โพสต์คลิปเรียกน้ำตาหลังตามหาพ่อจนเจอโดยระบุข้อความว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุ สามถึงสี่ ขวบแม่กับพ่อก็ได้แยกทางกัน จากนั้นเราก็ไม่ได้เจอหน้าพ่ออีกเลยถ้านับเวลาก็น่าจะ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีและจนกระทั่งวันนี้หนูได้มาหาพ่อแล้วนะหนูตามหาพ่อจนเจอความรู้สึกมันพูดไม่ออกโคตรดีใจตื้นตันใจหนูรักพ่อมากๆนะดีใจจนพูดไม่ออกนานสกลนครไม่ใช่อุปสรรคโดยในคลิปสาวผู้โพสต์ได้มาหาพ่อที่บ้านหลังตามหาจนเจอที่อยู่เมื่อผู้เป็นพ่อเหตุเห็นคนมาหาที่หน้าบ้านก็พยายามเอามือบังแดดเพื่อให้มองเห็นชัดๆว่าเป็นใครเมื่อรู้ว่าเป็นลูกสาวตัวเองเท่านั้นก็เอามือเคาะที่หน้าผากลูกสาวแล้วปล่อยโฮออกมาทันที